คลิปนี้เรามาดูการขับรถ เกียร์ออโต้ลงเขากันนะครับ เกียร์ออโต้รถที่ ก็เป็นเกียร์ที่ทุกคนใช้กันอยู่แล้วรถทั่วไปนะครับ รถที่ ผมขับนี่คือเป็นรถ Toyota Altis 1.6 นะครับ ก็มี เกียร์ CVT 7 จังหวะ หลักการขับรถลงภูเขา เผื่อไปใช้ตอนช่วงสงกรานต์นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเส้นทางเขาไม่จะลงเนี่ยเราก็ต้อง เปลี่ยนจากเกียร์ D นะครับ มาเป็น เกียร์ 3 นะครับ เพราะว่า จะ แรงจากเครื่องเนี่ยจะช่วย ไม่ให้มันลง ภูเขาเร็วนะครับ จะหลุดโค้งได้ การขับรถลงภูเขาเนี่ย ยากกว่าขึ้นภูเขานะครับ อันตรายนะครับ โดยเฉพาะทางโค้งที่หักศอก เมื่อเราเลื่อนเกียร์เข้าลงเกียร์ต่ำนะครับ เราก็ มาโฟกัส ที่ ถนนเป็นหลักนะครับ ค่อยๆไปนะครับ โดยเฉพาะ ฝนใกล้ตกเนี่ยหรือฝนตกเนี่ยมันมี ความ ลื่นนะครับ เราไม่ควรเบรก ในโค้ง เราจะให้ ใช้ Engine Brake ก็คือกำลังของเครื่องเป็นหลักโดยใช้เกียร์ต่ำสับลงมาเกียร์ต่ำนะครับ ขึ้นเขาก็เช่นกันนะครับ เราก็ใช้เกียร์นะฮะไม่ต้องกลัวเกียร์มันจะพังนะครับ ก็เป็นเกียร์3นะครับ นี่เขาบอกเลยให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องเบรกมากนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ส่วนใหญ่เราจะขึ้นดอยอินทนนท์ดอยอ่างขางเนี่ย ตอนขาขึ้นพอไปได้แต่ตอนขาลงเนี่ย เราชอบเหยียบเบรกกันนะครับ เราค่อยแตะเบรกเลียเบรกนิดหน่อยนะครับอย่าไปเหยียบแล้วก็แช่ไว้มันจะเบรกมันจะไหม้นะครับ เราค่อยเบรกนิดหน่อยโดยให้เครื่องกำลังเครื่องมันเป็นตัวฉุดไม่ให้รถมันลงเร็วโดยเฉพาะโค้งนี้ของ เส้นกกกระทอน คืออำเภอหล่มเก่าไปที่อำเภอภูหลวงเนี่ยชันพอสมควร ผมก็ ใช้เวลา ในการขับรถ ในเส้นนี้2 ปีละอย่างนี้สังเกตไหมฮะเนี่ยชันขึ้นชัน แล้วก็ใช้ขึ้นเกียร์3เกียร์3ไม่ได้ แล้วก็ เลื่อนมาเป็นเกียร์2นะฮะ เป็นเกียร์2ปุ๊บก็จะขึ้น เสียงยนต์มันก็จะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยเบรก เหยียบไปเรื่อยนะครับ เมื่อเราเห็นว่ามันพ้นเนิน ปุ๊บ เราก็ตบเกียร์ลงเก็บตบเกียร์ขึ้นครับ เป็นเกียร์3นะฮะเนี่ยฮะ ไปเกียร์3เสียงยังตื้อๆต่อแล้วก็ขึ้นเป็นเกียร์4นะครับ นี่ครับ ดูถนน เส้นตัวนี้ครับจะเชื่อมเราเส้นกกกระทอนจะเชื่อมระหว่างลมเก่าอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กับอำเภอภูหลวงจังหวัด เลยนะครับก็ระยะทาง ความวิ่งบนภูเขาประมาณ40กิโล นะครับแล้วก็พยายามใช้ เกียร์ตัวนี้ เล่นเกียร์เป็นหลักนะครับก็คือรถบางรุ่นมันจะมีเกียร์ โดยเฉพาะเกียร์ออโต้มันจะมีสามารถเล่น เปลี่ยนเกียร์ได้บาง ที่สะดวกเลยคือถ้ามี paddle shift นะครับไอ้ตรงนี้ถ้ามีรุ่นไหนมีนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้โดยมาสู่โหมด manual นะครับนี่นะฮะ นี่ก็ลงอีกแล้วนะครับเนี่ยลงนะครับ แล้วค่อยลง การขับรถบนที่เขาที่สูงเนี่ยฮะ ขึ้นไม่เป็นไรนะขึ้นแล้วก็เหยียบขึ้นเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องกลัวนะฮะแต่มันจะ อันตรายตอนลงถ้าลงไม่เป็นเรา ใช้เบรกเยอะหรือลงด้วยความเร็วเนี่ยมันก็จะหลุดโค้งนะครับ โดยเฉพาะช่วงฝนตกใหม่ๆผิวทางมันก็จะ ถูกเคลือบด้วยดินโคลนก็เบรกมันจะปัดง่าย รถสมัยใหม่ รถออโต้อย่างนี้ไม่ว่ารถ เก๋งหรือรถ SUV เนี่ยมันมีโหมดเยอะนะครับไม่ว่าบท VSC TRC G Metering Control หรือโหมดช่วยลงเขาขึ้นเขาเนี่ยมันก็ช่วยได้ตรงนี้แหละครับที่เราลงทุนกันเยอะ ซื้อ option เยอะก็จะใช้ตรงนี้แหละครับอันนี้ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เกียร์4นะครับ เกียร์4ก็เร่งนะครับเร่ง นะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ กลัวมากในการขึ้นภูเขาหรือไปเดินทางไกลหรือ คนที่อยู่กรุงเทพนะครับที่จะไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยเที่ยวไกลๆไปเที่ยวดอยพวกนี้ ก็ลองเรียนรู้กันครับอันนี้ก็ใช้เกียร์4รู้สึกตื้อๆนะครับ แล้วก็ change เกียร์ลงเป็นเกียร์3เสียงเครื่องก็กระหึ่มนะครับตัวนี้ ก็เป็นเนินเช่นกันแล้วก็ค่อยๆไล่ไปครับ หลักสำคัญคือถ้ารถไม่เยอะเราชิด พยายามชิดตรงกลางไว้อย่าไปชิดข้างเพราะว่า เส้นทางภูเขามันจะมีดินถล่มข้างซ้ายคนขับนะครับก็ เราก็พยายามจะชิดตรงนี้ไว้แต่ไม่ควรไปคล่อมเลนนะครับเดี๋ยวรถสวนมาจะมีปัญหาอันนี้ก็เช่นกัน กับทางลงแล้วก็ใช้เกียร์3แล้วก็ใช้เบรกช่วยบ้างนะครับ เข้าโค้งเนี่ยเราอย่าไปเหยียบคันเร่งนะครับ พอออกโค้งเขาเหยียบคันเร่งส่งนะฮะ รู้สึกว่าเสียงมันตื้อแล้วนะครับครับ เพิ่มเป็นเกียร์4เสียงก็จะเบาลงนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับเนี่ย ข้างหน้าไกลๆก็คือภูหลวงนะครับ มันจะเป็นเนินแบบนี้สับเนี่ยก็คือ ใช้เกียร์ แมนนวลที่สามารถปรับได้รถบางรุ่นมีนะครับ แต่รถเก๋งรุ่นเก่าๆยังไม่มีแต่รถใหม่มันจะมีแล้วนะครับ แต่เราควรใช้เกียร์ D ช่วงไหนคือช่วงลงเขาเนี่ยไม่ควรใช้เกียร์ D นะครับควร change เกียร์ นะครับแต่ถ้า ช่วงขึ้นเขาสามารถใช้เกียร์ D ได้นะครับเดี๋ยวผมใช้เกียร์ D ให้ดู นี่นะครับเกียร์ D มันก็ไปได้ของมัน ช่วงขึ้นเขาเนี่ยเกียร์ D มันก็จะ ทด กำลัง ให้รอบต่ำถ้ามันขึ้นสูงนะจนสุดแต่ถ้าตอนลงเนี่ยเกียร์ดีมันจะไม่ทดให้นะครับ มันก็จะไปอัตราคงที่เพราะฉะนั้นตอนลงเราก็ใช้เกียร์ ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ หรือถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นมาเปลี่ยนมาไว้ที่เกียร์2นะครับ นี่นะครับ ก็บอกให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ก็ผลักมา ครับมันก็จะมาสู่เกียร์2นะฮะเดี๋ยวรถตัวนี้มันฉลาดนะครับ มันก็จะ กล่อง ECU มันจะบอกว่าความชันนี้เท่านี้ความเร่งเท่านี้ อันนี้คือรถไถที่สวนมานะครับ แล้วก็ค่อยไหลลงมานะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ บนภูเขาไม่ต้องรีบ นะครับปล่อยให้มันไหลลงมาอันนี้ก็รถ Vios นะครับสวนมา ใช้เกียร์ต่ำนี่ก็เป็นจุดที่ชันมากนะครับ เห็นข้างล่างไหมครับนนลงถนนอยู่นนครับ แล้วก็ใช้เกียร์2นะครับ ใช้เบรกช่วยนิดหน่อยให้มันไหลลงไปไม่ต้องรีบนะครับ ได้ยินเสียงอื้อไหมครับนี่ครับเครื่องยนต์มันก็ ใช้พลังเครื่องในการชะลอตัวรถไม่ให้รถมันนั้น ยิ่งตรงนี้เป็นโค้งหักศอกนะครับ พอโค้งหักศอกต่อด้วยเนินทันที เนินหักศอกด้วยครับแล้วก็ยังคงยังเกียร์2อยู่แล้วค่อยๆ เหยียบคันเร่งไปไม่ต้องกลัวรถพังไม่ต้องกลัวเครื่องดับนะครับ เครื่องเกียร์ออโต้นี่ไม่ดับแน่นอนนะครับ แล้วก็เหยียบไปเรื่อยนะครับเหยียบใช้เกียร์2นะครับคงไม่ถึงเกียร์1ครับนะฮะ เราโฟกัสไปที่ ข้างหน้านะครับ โฟกัสข้างหน้าปล่อยให้เกียร์มัน ไหลไปเรื่อยนะครับ ก็ให้มันไหลขึ้นไปเรื่อยอย่าหยุดนะครับไม่ต้องเร่งมากแล้วก็เหยียบคงที่ มันก็จะค่อยขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเกียร์3ได้นะครับ เพราะมันเริ่มไม่ชันมากละ สังเกตไหมครับ ฝนจะตกไหมครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้น ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับวิธีการ เทคนิคการขับรถขึ้นเขาลงเขา สำหรับผู้ที่ เพิ่ง หัดขับรถใหม่ๆหรือไม่เคยขึ้นเขานะครับ ก็ผมก็เอามาแนะนำกันนะครับคนที่ขับเก่งแล้วก็ จะดูไม่ดูก็ได้นะครับไม่นั้นนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ